ตรงไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่าขอ ขออัดคลิปก่อนเลย ใช่ตรงนี้หรือเปล่า จุดชมวิวหมายเลขสามนะคะ โอเค เลขสามหรือไม่ เลขสามหรือไม่นะคะ ไม่ทราบ
เที่ยวถ่ายรูปข้างหน้า นี่ไง
อืม อ๋อ นี่ไง
ใช่ไหม
ถ้ามองก็เป็นเลขสามเลยค่ะ แม่ดูสิ
ใช่ใช่เห็นละ
มองแล้วเป็นเลขสามใช่ ตรงนี้แหละ ถนนหมายเลขสามนะคะ นี่
ยังลงไหมนี่ดูรถคันนั้นวิ่งก็ได้
อ่ะโอ้ย โค้งล่าง เข้ากลาง แล้วก็โค้งบน โอเค นี่แหละหมายเลขสามของเรานะคะ ถึงแล้วค่ะ เรามาเพื่อสิ่งนี้เลย <laughs> ถนนหมายเลขสามสวยของน่านนะคะ แต่เรามายาม ยามค่ำคืนค่ะ